สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอ้ออิน Pinchaya นะคะ ทุกวันพุธเราจะมาพบกับซีรีส์นักชิมริมคลองนะคะ วันนี้พินพาทุกคนมาร้านครัวเสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพก็คืออยู่คลองข่อยปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ มาถึงลานจอดรถสะดวกสบายค่ะ จะเข้าด้านหน้าก็ได้เมื่อกี้เป็นด้านข้างนะคะ พินพามาดูครัวที่เขาเป็นครัวแบบ open นะคะ ปรุงให้ดูกันแบบจะๆไปเลย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีผลไม้เล็กๆน้อยๆตามฤดูกาลนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ จุดนี้เป็นจุดปิ้งลูกชิ้นค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลย แล้วก็เดินเข้าไปข้างในร้านนะคะ เพื่อจะหาที่นั่งกัน ร้านจะเป็น feel แบบที่นั่งเป็นไม้นะคะ feel บ้านสวนเลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายว่าเราจะนั่งแบบนั่งโต๊ะ หรือเราจะนั่งพื้นนะคะ
ใช่เป็ดน้อยกับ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 
feel ก็คือบ้านสวนจริงๆค่ะ เพราะว่าต้นไม้ที่ขึ้นให้เห็นนะก็คือเหมือนขึ้นอยู่ในสวนหลังบ้านของใครสักคนเลยละคะ จุดตรงนั้นสามารถที่จะนั่งทานอาหารแล้วก็มองบึงได้ด้วยนะคะ พอเราได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วพินก็ขอไปสำรวจร้านนะคะ ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ จุดนี้รู้สึกเป็นที่นั่งแบบยาวค่ะ ถ้าลูกค้ามาหลายท่านก็จะนั่งได้สะดวก ลงไปอีก step หนึ่งก็จะมีที่นั่งจุดหนึ่ง ลงไปอีก step หนึ่งอันนี้จุดที่เป็นนั่งกับพื้นนะคะ จุดนี้จะใกล้ชิดธรรมชาติแกน้องเป็ดไง
อะไร เป็ดนึกว่ามีอาหารเหรอ เป็ดก้าบก้าบ ไม่มีอาหารเลยมีแต่ไอโฟนอะฮะ มีแต่ไอโฟน
ด้วยความที่บรรยากาศของบึงน้ำเย็นๆนะคะลมพัดเอื่อยๆแล้วก็มองต้นไม้สีเขียว มีเป็ดน้อยน่ารักทำให้เราเพลิดเพลินกับการมารับประทานอาหารในมื้อกลางวันนี้ของเรานะคะ เห็นปลาแล้วหนึ่งตัวนะ สามารถให้อาหารเป็ดกับให้อาหารปลาได้นะคะ น้องเป็ดน่ารักค่ะ รู้สึกเหมือนเขาจะมีอาหารจำหน่ายให้น้องเป็ด กับให้ปลานะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถอุดหนุนร้านนะคะ ให้อาหารสัตว์น้อยน่ารักเหล่านี้ได้นะคะ ปิ่นก็เดินมาสำรวจอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่สามารถนั่งห้อยขาลงไปได้ค่ะ แล้วก็มองบึงน้ำเขียวๆนี่แหละ เขาก็ตกแต่งน่ารักดีนะคะ เพราะเนื่องจากเป็นสวนผลไม้เดิมแน่นอน ก็เลยใช้ศักยภาพของความเป็นสวนผลไม้เดิมให้มีประโยชน์ต่อร้านอาหารนะคะ ดูสิคะร่มรื่นมากเลย ถ้ามีเวลาก็อยากมานั่งชิลๆทอดหุ้ยเนาะ อันนี้เราไปทางด้านขวานะคะ ทำอะไรอะน้องเป็ด อย่างที่แจ้งเลยค่ะ ร้านครัวเสน่ห์ได้ feel อยู่บ้านสวนของใครสักคนเลยนะคะ เพราะมันมีทั้งกล้วย ลูกยอใบยอ แล้วก็มีมะนาวค่ะ ครบครันเลย มองเราทำไมอะเนิร์ดแอบมองไม่ได้เหรอ เป็ดน่ารักจะตาย ชมร้านจบแล้วเราก็แวะไปที่อาหารกันค่ะ ชามแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ หา ด้วยความที่เขาสั่งไว้รอบินมามันเลยอืดนิดนึงนะ แต่ก็น่ากินอยู่กะเพราถาดค่ะ ไข่2ฟองแน่ อุ้ยอิ่มสะใจเลยเรายังไม่พอค่ะ เราต่อด้วยยำลูกชิ้นนะคะ โหอันนี้ไปทั้งหมด3คนนะคะ มีพี่น้อง มีพิน แล้วก็มีพ่ออวบค่ะ ต่อด้วยหมูสะเต๊ะชุดนี้อีกหุยจัดไป อร่อยไหมคะ ยังมีลูกชิ้นอีกนะคะ น้ำน่ารักจังเลย ขนมถ้วยนี้อร่อยมากนะคะ ร้านทำเอง อิ่มและ ได้เวลาต้องกลับแล้วล่ะค่ะ ทำอะไรอะโน้ต มองเราทำไมอะโน้ต จบแล้วค่ะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ